วันนี้มีเมนูแกงไข่มดแดงใส่ผักหวานนะทุกคน แล้วก็มีเห็ดบดป่าใส่ด้วย
เกลืออยู่ใส่วะ
ใส่เห็ดสามอย่างถอนพิษนะคะเพื่อนๆ นี่จ้า อันนี้ก็จะมีใส่ใบแมงลักด้วยนะคะ ผักสดๆ อร่อยอร่อย แล้วก็ไข่มดแดงค่ะ เดี๋ยวก็ตามด้วยผักหวาน
เราก็จะใส่น้ำปลาร้านิดนึง เพื่อความอร่อยนะคะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ มีเสียงอะไรแทรกแทรกเข้ามา นี่คือตอนปลานะคะ
ใส่ปลาแห้งด้วยนะคะพี่น้อง มีปลา มีปลาช่อนแห้งใส่ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนจบนะคะ จะบอกว่าน่ากินเวอร์
ก็ใส่เห็ดเข้าไปนะคะ
ตามด้วยเห็ดค่ะ ฟับ ผักหวานใส่ตอนไหนคะ
ใส่ตอนสุกค่ะ เห็ดสุกก่อนนะคะค่อยใส่ ให้เห็ดมันหยุบนิดนึงก่อนนะคะ นี่ก็จะอร่อยเวอร์ เป็นเมนูพิสดาร
อาหารชั้นสูงนะทุกคน ถ้าใครไม่รู้ว่าสูงยังไงก็คือขึ้นไปเอาสูงมากนั่นแหละค่ะพี่น้อง กว่าจะได้ไข่มดแดงลงมาไม่ใช่ของง่าย